ที่ 4 นะคะ ของชั้นอนุบาล 2 ชื่อชุดการแสดงว่า World of the Sea ค่ะ
เมื่อเธอมามองของพวกนี้ สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยที่ ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี ของทาง สะบัดคลีคงไม่ไกลเกินกว่า วันจะมีพาได้โดดอย่างคนเขา ถอยชุดว่ายน้ำมาเซอร์ไพรส์ให้เธอชม ถ้าเธอไม่ชมก็ทางที่สองเราเดินเข้ากันเอง
อนุบาล 2 ค่ะ World of
วันนี้นะครับน้องไม้ก็แต่งตัวเป็น mermaid มา เปิดการแสดง ในธีมที่ชื่อว่าธีมทะเลนะ
นี่เดี๋ยวไปดู
นี่
แอเรียลอีกหนึ่งตัว มีแอเรียลอีกหนึ่งตัวเลย
โอเคป้า นี่โห ที่นี่ก็เป็นแบบธีมทะเลนะ สวยงามมากนี่น้องไม้เข้าไปเตรียมความพร้อมกับเพื่อนๆก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูการแสดงอยู่ที่ตึกประถม วันนี้ก็ เป็นวันแสดงนะแม่นะ
ใช่การแสดงปิดภาคเรียน
ของน้องๆ ปิดภาคเรียนใช่ วันนี้มาในธีมอะไรแม่
วันนี้ธีมสัตว์โลกใต้น้ำนะคะ
สัตว์โลกใต้น้ำนะ หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ Sea World ใช่ปะ Sea World
ใช่ใช่
ใช่ โอเค ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมนะ เมื่อกี้เราได้ส่งตัวน้องไม้ขึ้นห้องมาแล้วเพื่อเตรียมความพร้อม
ใช่ ไปเตรียมความพร้อมแล้วก็ให้ผู้ปกครองไปรอที่จุดประถมนะคะเป็นจุดการแสดง
กับเพื่อนๆ ใช่ตอนนี้เราก็ ไปกันที่ตึกประถมกัน เดี๋ยวเราไปดูนี่ว่าระหว่างการซ้อมของน้องไม้และเพื่อนๆนั้นจะเป็นยังไง
ใช่เซอร์ไพรส์มากนะไม่ซ้อมที่บ้านให้แม่ดูเลยนะ
รู้สึกว่า ใช่ไม่ได้เปิดเลยนะ บอกว่าเดี๋ยวจะโชว์วันจริงเลย
ใช่ โชว์เซอร์ไพรส์พ่อแม่
เซอร์ไพรส์ ใช่พ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาแสดงยังไง <laughs> เป็นยังไงกับเพื่อนๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรอที่ตึกประถมแล้วเป็นไงป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go นี่ระหว่างรอการชมแสดงนะพ่อพามาดูผลงานของ น้องๆก่อน อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดนะแต่ละภาพนะ เป็นงานโซน
อ๋อ create นะคะ แต่ละคนก็คือแบบไม่เหมือนกันเลยอะแล้วแต่จินตนาการของ
เป็น ใช่ ภาพวาดเหมือนกันแต่ว่าการลงสีอะไรไม่เหมือนกัน เป็นการระบายสี การจินตนาการของน้องๆนะ นี่ แม่ดูอันนี้
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่ไง
มีการเล่นลายเส้นแล้วก็
เป็นภาพอาร์ตเลยนะเนี่ยแม่
อาจมากไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่าเด็ก
ใช่
จะทำได้กันขนาดนี้นะเรายอมแพ้เลย
นี่ดูอันนี้แล้วก่อน มองให้เป็นศิลปะนะเพราะว่าสวยนะ โอ้โห เดี๋ยวพ่อจะหาดิว่าจะมีของน้องไม้หรือเปล่า
พี่แม่ว่าน่าจะเป็นของพี่ประถมนะ
มีของเด็กอนุบาลด้วยแม่ ที่พ่อเห็นเนี่ยเขาจะรวมไว้เป็นของพี่ประถมใช่เป็นของพี่ประถมด้วยแล้วก็ ของน้องอนุบาลด้วยแม่ เห็นไหม เขาจะติดชื่อแต่ว่าเขาไม่บอก เฮ้ยแม่ นี่มันของพี่ยี่หว่าป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ของพี่ยี่หวา
ใช่ไหม อันนี้ของพี่ยี่หว่านะ
ชื่อพี่ยี่หวานะ
พี่ยี่หว่านี่ตอนนี้อยู่ชั้นป.3 แล้วใช่ไหมแม่
เป็นป.3แล้ว
ใช่เป็นพี่ประถมป .3 แล้ว
พี่ใหญ่ของบ้านเรา
ใช่อันนี้เป็น สัตว์ทะเล นี่อันนี้แม่ อันนี้เอาพวกดินสอปากกาที่เหลือใช้นะ
อันนี้คีเอทมาก
ใช่
ที่แบบมันใกล้หมดใกล้ทิ้งแล้วอะ
นี่พ่อนึกว่า แบบว่าพ่อนึกว่าดูตรงๆนึกว่าภาพวาดนะ พอดูข้างๆนี่เป็นภาพสามมิตินะ แบบเป็นอุปกรณ์ที่เหลือจากการทำศิลปะโดยแท้จริงเลยนะ แบบนี้เลย โอ้โหดูรวมๆดูรวมๆสวยโยสวยโยป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตึกกันดีกว่าแม่ แม่ ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วนะแม่
ใช่
เขาจัดเป็นโซนนะแม่โซนอะไรมั่งป่ะเราไปดูกันดีกว่า อันนี้แม่โซนอะไรอเมซอนไหม
เม
อันนี้เป็นโซนอเมซอนไหม
โซนอเมซอน
ใช่นี่ไปดูขั้วโลกเหนือ มีธีมขั้วโลกเหนือด้วยแม่ นี่ธีมขั้วโลกเหนือ อยู่ทางด้านนี้แม่ธีมขั้วโลกเหนือ
ฟังด้วย
ทำเหมือนจริงเลยนะโน่นมีหมีด้วย
ไอ้มีพญานาคด้วยเหรอเพราะเหมือนจริงว่า
แม่
เอามุมไหนถ่ายให้แม่
นี่มีหมีขาวกับนกเพนกวินด้วยไหม ที่น้องไม้ก็ได้ไปดูนะแม่
ใช่ใช่
ตอนนั้นอันนี้ก็จะเป็นโซนทะเลทราย สวยโยนี่ก็เป็นมุมกว้างๆนะ ไม่ใหญ่มากเฮ้ยแม่ข้างหลัง ข้างหลังแม่ อะไรไปดูดิไปดู
ไดโนเสาร์
โอ้โห
เหมือนจริงมาก
นี่ถ้าน้องไม้ยังไม่เห็นมั้งเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือการแสดงโรงเรียน
ใช่
เหมือนมาพิพิธภัณฑ์น่ะพิพิธภัณฑ์สัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นี่ธีมแบบไดโนเสาร์นะตัวใหญ่มากเลยเนี่ยแม่ลงมายืนใกล้แม่ลงมายืนใกล้ ขอยืนใกล้หน่อย นี่ไม่เล็กนะเห็นไหมไม่เล็กเลยไม่เล็กเลยใช่ไหมแม่
ไม่เล็กเลย
ดูดิ โอ้โหไดโนเสาร์คอพันยาวที่น้องไม้ชอบด้วย
ไม่เห็นยังไม่รู้ตื่นเต้นแน่เลยอะ
น่าจะยังนะแม่
น่าจะยังเพราะว่าคุณครูแอบมาตกแต่งกันนะวันหยุด
ใช่ใช่เพราะว่าตอนที่พ่อเห็นนะยังไม่มี วันนั้นตอนพ่อมารับน้องไม้ยังไม่มี โอ้โหดูดิมีไข่ด้วย นี่ทำเหมือนปีนี้ทำเหมือนเลยนะแม่นะ
เหมือนเลยแล้วดูเด็กๆแต่ละคนแบบน่ารักมากเลยอะ
ใช่ดูเวทีก่อนดูเวทีก่อน อะไร นี่ อันนี้ก็บอกว่าอะไรแม่ แม่อ่านหน่อย Mega Biome
กิจ กรรมวันปิดภาคเรียน
Year End Festival
ปิดภาคเรียนของน้องๆปีนี้ก็คือเป็นธีมสัตว์โลกใต้น้ำนะ
อ่ะ อ๋อ เป็นกิจกรรมปิดภาคเรียนนะแม่
ใช่กิจกรรมปิดภาคเรียน
โอเค นี่น้องๆนี่คึกคักกันมากสำหรับปีนี้ โอ้โห มาเดี๋ยวเรา หาที่แบบถ่ายโดยรวมกันนะแม่เนาะ
ใช่เดี๋ยวเก็บภาพให้น้องๆดู
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศน้องดู
ระหว่างรอพี่สมายลงมา
โอเค ไปดูกันดีกว่า แม่โซนอเมซอนพ่อเจออะไรรู้ป่ะ
ตอนนี้
นี่
เหมือนที่น้องไม้ไปซาฟารีเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่มีแต่เสืออย่างเดียวเพราะเจ
มากับเขาด้วย
อกบ
เจอกบด้วยนะ
กบก็อยู่ในป่าอเมซอนนะแม่ <laughs>
ภายนอกนะคะที่เป็นไดโนเสาร์นะคะ
ตอนนี้ก็ จะเริ่มการแสดงแล้วแม่
ใกล้แล้วคนลุกไหมอ่ะจริง
เป็น Civilization ค่ะจะได้
แต่ละคนเต็มที่จริง
ปั้นแป้งโดรูปไดโนเสาร์ค่ะ
นี่เด็กๆนี่แต่งตัวมาแบบเต็มที่เลยนะแต่ละบ้านนี่
นอกจากปั้นแป้งโดแล้วยังมี
เยอะมากมีทั้งโอ้โห
อาหารด้วยอุ๊ย
บอกไม่ถูกต้องให้ดูกันเอาเอง
เขาก็รอวันนี้อะเนาะพ่อเนาะได้เป็นกิจกรรมที่ปลด
ว่าน่าจะเป็นอะไรคะอาหาร
ใช่ใช่
ปล่อย
ของ
เป็นวัน
เรื่องเครียดมา
เนื้อไดโนเสาร์
ที่แบบเด็กๆตั้งหน้าตั้งตารอคอยแม้กระทั่งน้องไม้เอง
ไดโนเสาร์จากไหนล่ะคะคุณพี่
ใช่น้องไม้ตื่นเต้นวันนี้ตื่น
ใช่ไหม
คล้ายๆไดโนเสาร์
เยอะเลยนะ
ใช่ใช่
ความเป็น
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมการแสดงของน้องไม้และเด็กๆกันดีกว่า
บาร์บีคิวจระเข้ ค่ะ สรรเสริญบุพชาติภูผามนตราค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
เอื้องฟ้ามุ่ยอันงดงาม ดั่งสมญานามของการศึกษาไทย ที่ผลิดอก
ใช่
ปลาบนบกแสนเศร้าสมนอนจมตู้ด้วยความน่าเบื่อแต่ดูปลาในตู้ยังโชคดียังมีกินพวกนี้รอท่าจะของนั้นเธอเกิดหิวขึ้นมาคงกลายเป็นอาหารคาเฟ่ไม่ไหวใต้ท้องทะเล เทเกินจะนา
นะคะน่ารักมากเลย ถัดไปเป็นกลุ่มการแสดงอะไรคะคุณเตง
เป็นการแสดงชุดที่ 4 นะคะ ของน้องอนุบาล 2 ค่ะครูกบ
ค่ะเป็นการที่ 4 นะคะ ของชั้นอนุบาล 2 ชื่อชุดการแสดงว่า World of the Sea ค่ะ
เมื่อเธอมองของพวกนี้สิ่งที่ดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆอาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง มีจึงพร้อมครบเกินไป ทำอลังการใหญ่เกินคิดฝันสิ่งอัศจรรย์เก็บไว้มากมายเพียงใด ไม่ว่าของสวยของเล่นมีเป็นกองใหญ่แปลกแค่ไหนดีเพียงใดเราก็มี จะสะสมไว้บ้างไหม อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะอยู่คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินคลีโค ฟงสอง เรียกอะไรนะ อ๋อเท้า สะบัดที่คนเดินทางยิ่งเพลินกันไปสุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่นเพราะเป็นฉันคน อยู่บนโลกงาม จะไม่กลัวพลาดถึงที่จะตายเรารับผิดชอบร่วมกันร่างกายต้องการน้ำใจ ร่างกายต้องการน้ำมะพร้าวต้องการฟังเพลงและแก้ต้องการยามเช้าที่สองเราได้พบกัน
If you have to say เธอได้ทุกอย่าง เธอก็มองมาที่นี้ที่ฟ้ามองมาที่ฉันก็อยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม ครับอยากบอกให้เธอทั้งใจ
อนุบาล2ค่ะ
รองเท้าหนูอยู่ที่ตึกเหรอ
ทำไมเราไปไหนกันต่อเนี่ย ไปที่ตึกใช่ไหม อ๋อดูเพื่อนๆไป นี่แก๊งน้องไม้ไปที่ตึกก่อนนะไปทำกิจกรรมเลยเราตามไปดูกันต่อ ตอนนี้น้องไม้พามาดูการทำไข่ครกนะครับเดี๋ยวพ่อจะ ขอไปดูหน่อย นี่ วิธีทำนี่แบบนี้เลย โอ้โห แบบนี้เลยไข่ครก ไข่ครกหรือว่าไข่กระทะนะแม่
ใช่
แบบนี้เลย นี่เดี๋ยวพ่อจะพาไปดูอุปกรณ์ดีกว่าซึ่งอันนี้วิธีการทำไข่ครกนะอุปกรณ์ที่ผสม มี น้ำมัน แป้ง อย่างนี้เลยแป้งน่าจะเป็นแป้งข้าวโพดนะแล้วก็ มีแครอทมีหมึก มีหอยกุ้งแล้วก็ต้นหอมแค่นี้เองก็ทำไข่ครกเป็นแบบนี้ได้แล้วแล้วก็มีกระทะนะต้องมีกระทะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยน้องไม้ได้แล้วเหรอ ไหนพ่อขอดูหน่อย ไข่ครกแบบนี้เลยนี่น้องไม้เลือกไส้อะไรมา กุ้งเปล่า กุ้งใช่ไหมกุ้ง ปลาหมึกกุ้งกับปลาหมึกอร่อยไหมอร่อยไหม อ๋อ ขอชิมคำหนึ่งได้ไหมไหนโชว์หน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อยให้เพื่อนกินให้เพื่อนกิน ให้เพื่อนกินหน่อยอ้าวไม่ให้ไม่ให้ให้เพื่อนกินหน่อยขอเพื่อนกินหน่อยได้ไหมไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วขอกินเองดีกว่า โอ้ นี่นะครับเป็นวิธีการทำไข่ครกแบบง่ายๆนะ นี่ถ้าใครมีอุปกรณ์เครื่องแบบนี้ก็สามารถทำได้เลย นี่ว้าว นี่อันนี้ก็ เป็นฐาน กิจกรรมนะที่น้องไม้ได้ทำนี่เห็นไหมหน้าน้องไม้ เป็นของเด็กๆของน้องไม้ทั้งนั้นเลยกิจกรรมมีเต่าด้วยนี่ เต่าแบบนี้แล้วก็ มีอันนี้คืออะไรทำมาจากอะไร กระดาษใช่ไหม กระดาษเป็นรูปปลาต่างๆ ใช่เปล่าขอดูหน่อย ใช่มีปู มีม้าน้ำ มีปลาการ์ตูนอันนี้ทำมาจากกระดาษนะ แล้วก็
มันดูดได้จริงๆด้วยเนาะ
ใช่เป็นกล่อง กล่องโลกใต้น้ำนะ เป็นแบบนี้เลย ว้าว นี่อ๋อเป็นแม่เหล็กสำหรับติดอ๋อ ก็เด็กทำเก่งเนาะอันนี้ฝีมือเด็กๆน้องๆนะที่ทำ นี่ทำมาจากกระดาษหนังสือพิมพ์ แล้วก็เอาแม่เหล็กติด สามารถไปติดกับตู้เย็นอะไรแบบนี้ได้นี่แบบนี้เลย น่ารัก นี่ที่นี่เขาก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงด้วยนะแม่ผัดไทยใช่ไหม
ผัดไทย
ผัดไทยด้วยนี่
สดๆเลยนะคะ
ใช่หลังจากกิจกรรมเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็ขอตัวลากันไปเลยแล้วกันแบบนี้
มากขอบมาก
นี่ ลองท้องกลับก่อนกลับบ้านนะน้องไม้เนาะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนฝากติดตามช่องน้องไม้ Family YouTube ด้วยนะ ว่าครั้งหน้าเราจะทำกิจกรรมหรือว่าไปที่ไหนต่อ
นะกดติดตามน้องไม้ด้วยนะคะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อน เอเรียล <laughs> เอเรียลจะลงน้ำแล้ว ไปแล้ว